ไม่หยังละ
ไหม <laughs> แม่ตู้เพิ่นบ่เห็นพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นละว่าแต่ขนมตลอดเอาไม้ไปใส่ปากเพิ่น
อืม
<laughs> บ่บอสกะ <sighs> อุกใจน้ำละ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวบอสพี่น้องเอ้ย บ่าวบอสมีถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง และทางชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นแนะนำมาพี่น้องมียายแก่หรือว่าแม่ตู้เฒ่าแห้งผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ที่ว่าตกทุกข์ได้ยากบ่มีลูกมีเต้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ แบบว่าอยู่ ข้าวน้ำซ้ำปลากะ บ่ได้กินดวกนะแบบว่าอาศัยชาวบ้านชาวเมืองมาช่วยเหลือแบบว่า ไผคิดอยากเอามาให้แล้วเอามาแบบว่าลูกเต้าลูกหลานในเฮือนใกล้เพิ่นนี่แหละ ให้ กินก็บ่อิ่มคักปานใดแล้วกินเป็นบางมื้อเนาะบ้านโพนชัยใต้พี่น้องเอ้ยเมืองหินบุญแขวงคำม่วนเนาะ
มีคำมันแล้วยันลูกนี่
และมื้อนี้บ่าววัดสิ มาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายได้เบิ่งนำกันว่าเพิ่นทุกข์ยากอหลีบ่ตามที่ชาวบ้านเพิ่นได้แนะนำมาเนาะ ชาวบ้านเพิ่นแนะนำบ่าวบอสมาว่าไปถ่ายเอาแน่เพิ่นตกทุกข์ได้ยากเพิ่นบ่มีลูกมีเต้า อ่ะบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องตามบ่าวบอสไปเบิ่งเลยพี่น้อง นี่สบายดี
สบายดีลูกเอ้ย้
โอ แม่เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
นอนละเลย
โอ
มีแต่นอน
้แม่ กินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้
โอ้บ่มีหยังละเลย แม่จะสูบยาบ่มียาสูบ
โอ
แม่เคยสูบยา
้
เงินนั้นมาช่วยเหลือเนี่ยแม่ได้ละเอ้ยซื้อหืดซื้อยากินต้านเชื้อยายอด
โอ
ตานี่ก็เบิ่งไม่รู้หำรัวเขาแหละ
้ อืมตาแม่ก็มองบ่ค่อยเห็นปานใดแล้วแม่อยู่กับไผเนาะ
อืม อยู่ผู้เดียวล่ะเอ้ย
และลูกหลานเด้
ลูกหลานกันแล้วอันมานี่นะว่าย่านี่นะ
โอ้แบบว่าลูกของแม่อุ้ยนี่มีจักคนเนาะ
ลูกของ อืมลูกของแม่นี่มีจ้าคนละผัวอันตายปี ปีไปแล้ว ผัวหัน้
โอ บ่บอสนั่งก่อนเด้อ
อืม อืม
และ ผัวแม่บ่ได้อยู่นำบ่
มันเพิ่นเสียแล้ว
ฮะ
ปีไปแล้ว
เสียปีกว่าแล้วเนาะ
ผัวหัน อืม
และแม่อุ้ยนี่อยู่เฮือนผู้เดียว
อืออยู่เฮือนผู้เดียวละเอ้ย
โอ้ตาลุโตนเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
โอ
สิไปเฮ็ดแนว้ล่ะ
ละ ข้าวน้ำซ้ำป่าได้แม่นไผเฮ็ดสู่กินแต่ละมื้อเนาะ
เออเข้าก็ เข้าก็มีเรื่องเข้าอะไรจุกมาให้เขาก็พอบ่มีอืด้
โอ
เออเขาก็บ่อืดพอยาบ่เพิ่นดูหลานก็ดีอีนาง
โดยโดยโดย
บักปีมาเอานี่มาย่านี่หั่น
โดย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 และอัน
อืม อืม
เข้าก็ ลูกหลานแถวคนเฮือนใกล้เนาะเอามาให้สู่กินเนาะ
อืม อืม
และแม่ กินยาหยังเนาะ
ยาต้านเชื้อ
โอ
ยาแก้แพ้แล้วก็ยาหยด
้
แล้วก็ยาสูบนะลูกเอ้ยแม่พ่อป้าบ่ได้
อื ม และ
ยาสูบและยาสอง
เฮือนชาลานแป้นนี่
เงินนี้ละแม่นหลานชายอยู่บ้านปุ่งปุ๊กให้
โอ
อยู่พี่อายล่ะเอ้ย
้
เออ
โดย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 
งมขี้งมเหี่ยวอยู่นี่แหละ เฮ็ดแนวใด้
โอ ตาลุตนอะไรเนาะจะกลางค่ำกลางคืนแม่อยู่แบบใดเด้
พลาด พลาด ว่าเท่าแล้วล่ะเอ้ยสิไปเฮ็ดแนวใด
แล้ว อืมกลางเวียนกลางเว้นก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
อืมอยู่ผู้เดียว
ตาก็บ่เห็นหู้แล้ว
ตาก็บ่เห็นแล้วมัวแล้วรัวแล้วล่ะเอ้ย
โอ้โดยโดยหน้าลุตนลีพี่น้องเอ้ย
อืม
เอฟ ซี ทั้งหลายเอ้ย
แล้วแต่
ถ้ามีผู้
แล้วแต่ลูกเต้า
อุปถัมภ์ใจบุญกา
ลูกหลานมาช่วยเหลือ
อยากช่วยเหลือแม่ตู้ก็ช่วยได้เด้อติดต่อทางบ่าวบอสหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่าวบอสก็สิได้ซื้อ
อืม
ข้าวต้มข้าวนมมาสู่แม่ยายกินเนาะเพราะว่าเพื่อนหม่องบ่าวบอสพักขีดยางก็อยู่ใกล้แถวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ กันระยะอันนั้นละ
บ่าวบอสก็เลยได้ฮู้ข่าวว่าเพิ่นตกทุกข์ได้ยากแบบว่า ชุดๆแหละในหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ
อืม
แบบว่าเมื่อบอสมามานี่ก็ บ่าวบอสบ่มีหยังหลายแม่เอ้ย บ่าวบอสมีนมสองกล่องแม่แล้วก็ ขนมนี่พอได้ให้บรรเทาแม่กินก่อนนอนเด้อแม่เด้อ
เออเจ้าได้เลย
ไม้ตัวนี้แม่ <laughs>
เงินเด้ล่ะ
และ ฮะ
เงินมาให้แม่เดี๋ยวสิ
โอ้เงินบ่าวบอสกับ บ่มีหลายแม่
โอ้ยเท่าใด
เพราะแต่บ่าวบอสก็
เท่าใดก็เอาละเอ้ย
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
อืมก็บอกว่าดอก
มาปี บ่าวบอสก็ได้เงิน หกพัน ขายยางวางยานี่ยังบ่ได้ต่องวดอยู่
อืม อืม
บ่าวบอสก็ยังบ่ได้มีจักกีบในถุงนี่มีเงิน
อย่าให้แม่ให้แม่จักเศร้าเด้
มีเงิน สองพัน กีบแล้วบ่ทันได้แลกมีอยู่พันหนึ่งอยู่ถุงในพันบาทนะพี่น้องแต่ก็บ่ทันได้แลก
อืม บักหับมันเด้บ่มีเด้บักหับนะ
ก็เลยบ่ได้เอาให้มื้อหน้าตอนเช้าเด้อ
เออ
ว่าอันลูกเสียมาให้เด้อแม่เด้อ
เออ เออ
เพราะว่าบ่าวบอสก็ยังบ่ได้แลกเงินพี่น้องบ่แม่นว่าบ่าวบอสบ่อยากช่วยเหลือได้เงิน
อืม อืม
มีร้อยหนึ่งเมื่อกี้นี่นะแล้วก็บ่าวบอสไปซื้อเอานมแล้วก็ขนมมาให้แม่ใหญ่พี่น้องเลยเพราะว่าบ่าวบอสได้ยินข่าวแล้วบ่าวบอสรู้ตนพี่น้องเลย
อืม อย่ารู้เลยอยู่ไสละ อยู่อยู่สวนยางตัวใด
อันใดก็
มาขีดยางติละ
โดยลูกมาขีดยางอยู
เออ อืม่
จะสวนยางจานนิพนธ์นี่แม่
เออของจันนี่พูดนี่
โดย
โอ้เห็นไหมล่ะเอ้ยไข่จะจะแม่น่ะ ตาบ่เห็นหู อืม
โดยโดยโดย บ่าวบอสก็รู้ตน
ไอ้
จนบ่จักได้เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่าวบอสก็เป็นคนบ่มีปานใดแม่เอ้ยบ่าวบอสก็เลี้ยงลูกอยู่สองคนตอนนี้ฮะแล้วก็เมียแล้วก็
อืม
ขีดยางพอบรรเทาชีวิตไปมื้อๆอันลูกก็ได้บ่ได้
อืม
ทันมีธุรกิจหยัง
ก็ได้ละมาท่านแม่ตู้ได้ละเอ้ย
โดยโดยเพราะว่า มีชาวบ้านแนะนำบ่าวบอสมา แนะนำลูกนี่มาให้ไทยช่วยเหลือแม่ใหญ่
อืม
แม่ตู้แม่ตู้ชื่อแนวใดเนาะบอก เอฟ ซี แหน่
ไม่เท่ามีแล้วเอ้ย
โอ้แม่ตู้มีเนาะ
อืมแม่ตู้มี
อายุจักปีแล้วเนาะ
โอ้มันก็แม่นหกสิบเลยติ
โอ้ก็กว่าแล้วเนาะ
หาละผมดำมีจะเช่นฮะฮะ ลูกหลานก็จนห้าวนั่นแหละ
อายุอายุเจ็ดสิบเนาะ
ฮะ ไม่อย่างละ
ไหม <laughs> แม่ตู้เพิ่นบ่เห็นพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นละว่าแต่ขนมตลอดเอาไม้ไปใส่ปากเพิ่น
อืม
<laughs> บ่าวบอสก็ <sighs> อุกใจนำละพี่น้องเอ้ย
ขาเดียวเอาลูกเอาเมียเม็ดแล้วล่ะ
โดย
ขาเดียวเอาเม็ดแล้ว
โดยบ่าวบอสมีเมียแล้ว
ได้จักคนผู้ละคนนั่นแหละ
ได้สองคนแล้วลูกก็ได้
บักห่ำมันเด้
ลูกชายนั้นก็ได้
ลูกใจเด้ฮัน
โดย
เออท่านดีง่ายๆนั้นเนาะ
<laughs> โดยโดย
อืมจังซั่นแหละ
วังย่านี่ได้ข่าวว่าลมพายุพัดเอาสังกะสีแม่ตู้ไปบ่
อืม
และ ไผมาช่วยเหลือบัดนี้
หูก็บ่ได้ยินละตาก็บ่เห็นหูไปได้ แม่ตู้น่ะ
โอ้
ก็มียายอดใช่เพิ่นจังเห็น
อ๋อและ
อืม
เงินซื้อเห็ดซื้อยาก็บ่มีเนาะ
อืมบ้านเรา
เพราะว่า
ยายอดก็เงินแต่ยุงบ้านเราหาพุ่นเลย
โดย
บ่ใจกระทั่งแบ่งผู้งูพุ่นเลย
และลู
เออทางแบ่งวันเวียนทองห้ำมือ
โดยโดย
กวดสาวพัน
ลูกแท้ๆของแม่ตู้นี่บ่มีจักคนเลยบ่
บ่มีละเอ้ย
โอ
บักแต่เอาบ่มี
้
บ่มีเลย
บ่มีเลยเนาะ
อืม โอ
โอ้น่ารู้ต้นเลย
ตายนะแม่ตู้นี่อันบ่พื้นอันพ่อเฒ่าเจ้าคดี
โดย
ไผคำเกิดคำมวนพุ่น
พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายพังเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้ก็ บ่าวบอสรู้รู้สึกหรือตนเล่าหลายแต่บ่าวบอสก็บ่มีพี่น้องเอ้ยภาคพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีถ้าได้เห็นแล้วก็ ถ้าไผมีน้ำใจก็ ช่วยเหลือเราได้เด้อติดต่อทางบ่าวบอส Channel พี่น้องเอ้ยบ่าวบอสสิได้เอามาช่วยเหลือเพิ่นให้เพิ่นได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
แนวกินก็แนวนี้แหละล่ะเอ้ยลางมือก็จ้องลางมือก็บ่จ้องว่าเพิ่นเข้าลางมือก็พอลางมือก็บ่พอลางมือก็กินข้าวเย็นฮะ
โดยโดย
นั่นละเอิ้นน้ำก็โทรมีหันบอกมาตั้งให้
โดยโดย
อุกว่า
โอ
ล่ะเอ้ย้ ให้แม่ตู้ล่ะเอ้ยให้จะจะ
โดยโดย
อืม
อ่ะถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวบอสสิได้เอามาให้แม่ตู้อีกทีเด้อแม่เด้อ
เออ ล่ะเอ้ยเออ
ฮะ
โดยล่ะเอ้ยเอามาแม่ตู้เด้ทานแม่ตู้
โดยโดย นี่นะนี่แหละพี่น้องเอ้ยวางอยู่วางเช้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวแบบว่าลูกหลานก็มาจอบมื้อละเทื่อสองเทื่อพี่น้องลูกหลานลูกแท้ๆเพิ่นก็บ่มีจักคนได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นแม่ตู้ก็อยู่นำชาวบ้านชาวเมืองเนาะนี่ก็สิเป็นผู้ที่พาบ่าวบอสมาเนาะพามาถ่ายเอาพี่น้องเอ้ยลาวก็บ่แม่นแม่ลาวพี่น้องเอ้ยลาวก็เป็นคนธรรมดาคนเฮือนใกล้คือกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยและลาวก็บ่จักแนวสิช่วยเหลือแล้วลาวก็เบิ่งแยงมาหลายปีแล้วคอยกินได้กินบ้างบ่ได้กินบ้างล่ะพี่น้องเอ้ยมันไผก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยเว้าเป็นแปลนกันนี่เลยเฮือนหอบสังกะสีแบบเว้าขออนุญาตน้ำแบบคอกไก่พี่น้องแบบนี้แหละนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะในเบิ่งวางอยู่วางเช้าแล้วก็ <sighs> เป็นตาอันนั้นเนาะเป็นตาอุกใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ก็สิเป็นทางบ่าวบอสได้ข่าวชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นแนะนำเข้ามาว่าให้มาถ่ายช่วยเหลือเพิ่นแด่เพราะว่าบอสก็เลยบ่จักอันสิช่วยเลยได้เฮ็ดซ้ำนี่แหล้วพี่น้องบ่าวบอสก็ได้บ่าวบอสก็ซื้อนมไปให้สองกล่องแล้วก็ขนมสี่ถุงพี่น้องเอ้ยขนมเอลเซ่แถวนี้แหละพอได้ให้เพิ่นกินเนาะอ่ะจังไรก็ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบอสหน่อยเด้อเพื่อให้บ่าวบอสได้ทำดีต่อไปเนาะอ่ะสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย